ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับสำหรับวันนี้พบกับรายการ Sunday ครัวบ้านๆนะครับนี่ วันนี้ผมก็มีเมนูนะครับบ้านนานะครับ มานำเสนอทุกคนนะครับ ซึ่งจะเป็นเมนูนี้ครับ มาดูวัตถุดิบกันเลยครับ นี่เป็นไงนะครับทุกคน หอยนาครับ หรือเรียกว่าหอยกระต่ายนะครับ สำหรับเมนูวันนี้ครับที่ผมจะมาทำนะครับ เป็นเมนูต้มหอยนา น้ำจิ้มรสเด็ดครับเดี๋ยวมาดูว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ ไปเลย ครับก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็จะมาล้างวัตถุดิบหลักของเราก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ วิธีการล้างหอยนะครับ ล้างยังไงนะครับ หยิบมันขึ้นมานะครับโอ้ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ จริงๆแช่ไว้ก่อนนะครับ ทุกคนแช่ไว้สักประมาณ ครึ่งชั่วโมงเนาะถึงหนึ่งชั่วโมงได้นะครับ เพื่อให้ หอยมันคลายดินออกก่อนนะครับ แล้วก็ดูอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมได้แช่ทิ้งไว้แล้วนะครับ ได้กับสองชั่วโมงแล้วแหละนะครับ ทุกคน มันก็คงจะคลายตัวเต็มที่แล้วนะครับ ถูอีกสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ดินตรงเปลือกหอยมันหลุดออกไปนะครับ โอ้โห คิดถึงตอนอยู่นานะครับ เนี่ยครับทุกคน หากินยากมากๆครับ หอยนาหรือหอยกระต่ายนะครับ เนี่ยลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ โอ้สุดยอดเลย วิธีการล้างหอยนะครับนี่นะครับขัดอย่างนี้นะทุกคน ล้างให้สะอาดนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ เอาใส่ถ้วยเลยนะครับ หาซื้อยากแล้วนะครับทุกคน โอ้ย โอ้พอดีเลยนะครับ ประมาณถ้วยหนึ่ง โอ้ได้ถ้วยหนึ่งนะครับ พอดีเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบอย่างอื่นเลยก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ที่เราจะใช้ในการปรุงนะครับทำเมนูนี้นะครับ ครับก็มาดูวัตถุดิบหลักของเราก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับ นี่ หอยนานะครับ หรือแถบภาคอีสานเขาเรียกว่าหอยกระต่ายนะครับ ขนาดก็ ปะปนกันไปนะครับ เล็กใหญ่นะครับ ก็มาดูนี่ครับ เครื่องเคียงของเรานะครับ ก็จะมีตะไคร้ครับนี่หัวใหญ่ๆเลยนะครับปลูกเองนะครับที่บ้านนะครับ แล้วก็ หอมผักชีนะครับ ผสมกันไปนะครับมีอะไรก็ใส่ๆไปนะครับ ใบมะกรูดครับ นี่ใบใหญ่ๆเลย มะนาวนะครับเอาไว้ทำน้ำจิ้มนะครับแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงพริกชี้ฟ้าเขียวนะครับ กระเทียมนะครับสองกีบพอนะครับ ก็น้ำปลาครับ น้ำปลาทิพรสนะครับนี่สปอนเซอร์ยังไม่มีนะครับเข้าได้นะครับ รสดีนะครับปกติไม่ใช้นะครับ ขอใช้หน่อยรอบนี้นะ แล้วก็เกลือป่นนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำได้เลยครับ ครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับนี่เดือดแล้วนะครับโอ้ย ร้อนมากนะครับแล้วเราก็ นำเกลือป่นนะครับใส่ลงไปนะครับ สักเล็กน้อยนะครับ อย่าใส่มากนะครับเดี๋ยวเค็มนะครับ พอนะครับ ปิดฝาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มานะครับ ทุบนะครับตะไคร้นะครับ แกะก่อนนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับ หัวใหญ่มากเลยครับทุกคน หั่นหัวแข็งๆมันออก เลยนะครับหั่นไปเลย อันนี้เราจะใส่เครื่องสมุนไพรไปด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องทุบสักหน่อยนะครับเพื่อให้น้ำมันหอมระเหยออกนะครับทุบเสียงดังไม่ได้ครับเกรงใจห้องข้างๆนะครับ บุบเอานะครับบุบเอา ทุบให้น้ำมันหอมระเหยมันออกนะครับ แล้วก็นะครับนำไปใส่เลยนะครับ แล้วก็มี ใบมะกรูดนะครับ ใส่ไปเลยครับสี่ถึงห้าใบ เรียบร้อยนะครับ ปิดฝาไว้นะครับ สักประมาณหนึ่งนาทีนะครับแล้วเราค่อยนำ หอยของเรานะครับนี่ลงไปนะครับ โอเคนะครับระหว่างนี้เราก็มาทำน้ำจิ้มรสเด็ดของเรารอก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่พริกนะครับ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับ กระเทียมนะครับสองกีบนะครับใส่ลงไปเลย ก็ต้องใส่เกลือด้วยนะครับสักเล็กน้อยนะครับ ไม่ให้มันกระเด็นนะครับ ใส่ลงไป นี่ครับวิธีการตำนะครับถ้าเราอยู่หอนะครับ เราลองไว้ก่อนนะครับทุกคนเก็บเสียงดีมากนะครับ <laughs> ตำนะครับก็ต้องคุมด้วยนะครับเพื่อไม่ให้มันกระเด็นนะครับ ตำให้พอหยาบเนาะนะครับ ตำไปเลย เขาบอกว่าพ่อบ้านที่ดีนะครับต้อง ตำโคกให้เสียงดังนะครับ เป็นไงครับ เป็นการเป็นงานใช่ไหมครับ โอเคนะครับก็ตามใจชอบนะครับผมแค่นี้พอนะครับพอหยาบนะครับ นี่นะครับ เลย ตักช่วยใส่ถ้วยน้อยเรานะครับ โอ้กินพริกฉุนมาก แล้วก็ เก็บเข้าที่นะครับเราก็จะ ปรุงให้ได้ชมกันนะครับ เลยใส่น้ำปลาก่อนนะครับ น้ำปลาประมาณสัก ห้าช้อนโต๊ะนะครับ สาม สี่ ห้านะครับ ก็ มะนาวนะครับ มะนาวนะครับ หั่นไปเลยนะครับ ประมาณ สามเฟื่อง บีบใส่เลยครับ ตามใจชอบเลยนะครับใครชอบเปรี้ยวก็ใส่ไปเลย โอเค ผงชูรสเราไม่ใส่นะครับหรือผงนัวไม่ใส่อะไรทั้งนั้นนะครับ เอาน้ำตาลนะครับ ตามใจชอบนะครับเปรี้ยวหวานนะครับ นะครับต้นหอมผักชีนะครับหรือใบหูกระต่ายนะครับ ซอยเลยครับ ซอยให้ถี่นะครับ นี่นะคร ใส่ไปเลย เพื่อความหอมนะครับก่อนรับประทาน หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ บ้า สุดยอดครับทุกคน อร่อยมาก เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามา ต้มหอยต่อครับ นะครับ เอาลงไปให้หมดเลยนะครับ ผมจะบอกใส่รสเด็ด สูตรเด็ดของผมนะครับ รสดีนะครับ เอาใส่เข้าไปด้วยนะครับมันจะหอมครับ ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ โอเคแล้วเราก็ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณสักสามนาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนมันสุกแล้วนะครับ พอนะครับทุกคน พอแล้ว ช้อนลงมาเลย นี่ครับลวกเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว ผมจะพรีวิวให้ดูนะครับ ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับต้มหอยนา หรือหอยกระต่ายนะครับ น้ำจิ้มรสเด็ดครับผม นี่นะครับ เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชม น่ารับประทานไหมครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับต้มหอยนานะครับ หรือหอยกระต่ายของเรานะครับนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กับน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ มานะครับ วันนี้ก็เป็น ขั้นตอนการรับประทานแล้วนะครับ <laughs> ทำเสร็จแล้วไม่มีใครกินก็กินเองนะครับ นี่นะครับ เหลาไม้แหลมๆนะครับแล้วก็จิ้มลงไปนะครับจะมีแค่หอยแค่นี้นะครับ แต่บอกไว้เลยว่าอร่อยมากนะครับ จิ้มลงไปนะครับ น้ำจิ้มนี่มันอร่อยกว่าคนทำจริงนะครับทุกคน สุดยอดครับ นี่ครับตัวใหญ่เลย ผักแก้มสักเล็กน้อยครับ ถั่วฝักยาว อืม นี่ครับตัวใหญ่ๆเลยนะครับ มาดูใกล้ๆครับ ดูใกล้ๆนะครับ อย่างแซ่บบอกเลยอย่างแซ่บ อร่อยมาก ดู ตากล้องเยอะสิ อร่อยมาก ไม่ได้กินนานมากแล้วครับทุกคน ตั้งแต่มาอยู่ ในเมืองนะครับ นี่ อีกสักคำหนึ่งนะครับ อร่อยมาก ลองไปทำกินกันได้นะครับ แล้วก็ ฝากทุกคนนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง Sunday Official ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์กด Subscribe นะครับ ให้กับช่องผมด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปดีๆนะครับให้ทุกคนได้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับบ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ